สะ้องแบกเปในแบบนี้เนาะนี่มีอาหารเมื่อนี้มีไกล่ลำบากแน่พนี่เนอะ บ้านอะไรพี่น้องอาหารบ้านนอกของหน้าเนอะก็จะมีหลากหลายนะมันนี้จะมี พี่น้องสบายดีมาอีกคลิปหนึ่งกลับมาในคลิปดำหน้าพี่น้องนี่นี่จะเป็นอีกบอลหนึ่งที่ดำหน้าในหมู่บ้านชาลีเนาะเมื่อนี้มาดำหน้าซวยน้องสาวพี่น้องไปไปลุ้น้ำกันคลิปนี้จ้างคนดำหน้าเมื่อนี ทางนี้กาพี่น้องนะเดี๋ดวิ่งก็บสิแบกกาให้ทั้งคนที่ดำทั้งพุ่นผูกทั้งพุ่นแบกแล้วอยู่พุ่นอยู่พุ่นเขาดำนะแต่ในภาพอาจจะบม่ค่อยชัดชัดพี่น้องกล่องบ่ถึงนะเลี่ลองแบกกาก่อนมานี้ชสิแบก ไปให้บ่อนที่เขาดำหน้าก่อนนี่ีิใส่ไม่ในแบบนี้เนาะแล้วก็สลีก็จะห้ามไปเบิง่งสีห้ามไหลบอบนี้มานี่โอ้ถึกน้ำแล้วมันจะนนนหนักแน่เลยเนาะนไปที่ Oh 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 พี่น้องตอนนี้ค่อยกลับมาหอดบ้านเนาะกลับมาหอดบ้านและคนที่ดำหน้านะเขาจะเมื่อกินเขาอยู่เือนนะพี่น้องมามาเบ่งอาหารเมื่อนี้ว่ามีอย่างไงที่เกียมกินเขาเทยืนเมื่อนี้หลังจากที่พักเวียกก็คือดำหน้าเห็นหน้าพี่น้องนะโอ้หมากลำไยพี่น้องดกเลยนี่อันนี้นาจะ่บัันซุกดีพี่น้อง อืม mm. เ,เ,เริ่มยุกส nice ุกเลยเริ aro aro anyway. ่มแก่เร oh, ิ่มสุกนี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านซาลีพี่น้องอ๋อเมื่อนี้มีหมักหุ่งแล้วก็มียังนี่มื่อนี้มีอาหารหลากหลายเ้ยพี่น้องไก่จกโตป่ะเนี่ยหกหกโตเนาะไก่หกโตนี่ นีอาหารมืนี้มีไก่แล้วเขาเขาพักเที่ยงประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะเขาจะมาในพะี่น้องมากินข้าวเหือนเนาะนี่ทางนี้มีต่บมะฮุงพร้อมน ไก่เนาะวันนี้มีอาหารไก่เ้อพี่น้องนี่นี่มีอาหารไก่มัน,นีอาหารมันนี้เนาะนี่พี่น้องทางนี้เริ่มกินข่าวแล้ว เขามาแต่หน้าแล้วก็มากินเขาอยู่เหือนเทอร์บานี้พี่น้องนี่อาหารมาหนี่พี่น้องนี่อาหารก็จะมีไก่มีทั้งตั้มมีทั้งหลากหลายพี่น้องอาหารบ้านๆน,นั่นแหละมีเขาเนิ่วเขาเนี่ว ฟังนี้ก็จะมีอีกกลุ่มนึงกินเขาแล้วก็ฟังในข้างในนี่ก็มีอีกกลุ่มนึงพี่น้องถ <ฮะ S 3> ่โ่อายเดี <c oughs> มเมทาวนกินแต่แต่ในภาพอาจจะมืดๆนะพี่น้องเพราะว่ามันชิลลดลดแสงถึกแสงพร้อมนี่สลีไทยลำบากแน่พี่น้องก็กายมชไ่ กินแบบบ้านๆอาหารพื้นบ้านนะพี่น้องอาหารบ้านนอกของหน้านากก็จะมีลากลายนะมันนี่จะมีนี่นี่สลีซิซุมให้พี่น้องเห็นนอันนี้แมนนอไม้แล้วก็มีต้มนอไม้มีข้าวปุ้นมีผักมีลากลายพี่น้องมีผักแก้มลายๆอย่างเดยมมันนี่พี่น้องมามามา สิีก็จะได้ลงกินเขาคือกันเพราะว่าอุ้มปูทายนะจะลงกินอยู่ในตลางพี่น้องจะกินอยู่ในตลางฟังพุ่นเป็นบอนตลางนะสิีิจะลงกินเข้าอยู่ในตลางก่อนมาหนิมาพี่น้องมากินเขานํำกันอัปเดตให้ทางเมย์ยิงพนกินเข้าในคือถึงเฮือนสิิกะจะกินเข้าในตรางมาอน้กะจะมีอาหารอย่างแน่พี่น้องเนาะทางปูทรายกะถที่วว่าทีมงาน ผู้ชายพวกเอากันเยอพี่น้องทางนี้เริ่มกินข้าวแล้วนี่กินข้าวแล้วทางนี้กินข้าวแล้วอาหารมื้อนี้ก็มีมตำด้วยรบกว,วนซุ้ยม,มีไก่มีมะเขือมีข้าวปุ่นมีหมักหุ้งตำเนาะมื้อนี้ก็มีหลากหลายอาหารพี่น้องมากับข้าวเหนียวพร้อมมื้อนีน้ สิอดูอากกินข้าวก่อนบันนี้พี่น้องน้องหลังจากที่พวกเรากินขา้าวแล้วนะเนาะทางแม่ยิ่งเพิ่นก็ได้พักเที่ยงแล้วก็จะได้ลงเฮ็ดเวียกต่อได้พี่น้องบันนี้แต่สไลอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้เห็นประมาณนั้นเพี่น้องนี่ก็จะเป็นกลุ้มที่มาซอยเวียกในเมื่อนี้เนาะก็จะนั่งพักผ่อนในเวลาน่าจะสิเอดโมงก็กว่าเลยพี่น้องเนาะ วันนี่ซารี่จะได้ปิดคลิปนี้นะพี่น้องหลังจากที่ซารี่กินข้าวก็คือว่าแล้วแลยวเด้ตอนนี้เนาะหลังจากที่ดำหน้าพักเที่ยงและวซารี่ก็จะได้ปิดคลิปนี้เพียงซานี้พี่น้องพบพ้อกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าว่าสิมีเรื่องราวบอนได้ก็แเรารุ่นนํากันสําหรับคลิปหน้าบางทีกบหลังจากที่ถ่ายคลิปนี้แล้วซารี่ก็สิม,มุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านเขตสนบทคือเก่าพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศในบ้านค่อยลกาจะกลับไปในหมู่บ้านบ้านนอกอีกบ้านหนึ่งคันว่ามีโอกาสพี่น้องอ่ะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้พี่น้อง